สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง วิทยาศาสตร์มักจะเน้นสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกต สังเกตอะไรก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็พยายามใช้ประโยชน์จากมัน ใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงเราถึงจะได้ประโยชน์จากมัน ก็ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหม ส่วนใหญ่แล้วมักจะเคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีใครใช้ประโยชน์กับการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นได้บ้าง นอกจากนั้นแล้วเราก็ต้องจินตนาการต่อค่ะว่า เอ๊ะ การเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในวันนี้ เราจะใช้ทำอะไรดี ให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้นะคะ เริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปในเส้นลวดตัวนำนะคะ เราคงจำสมการนี้กันได้ B เท่ากับ มิวศูนย์ส่วนสี่พาย อินทิเกรตของ I ดูทิศทางนะคะ dl ว่าไปตามขนาดของเส้นลวด cross unit vector r หารด้วย r ยกกำลังสอง เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงของตัวนี้ก่อนเลยนะคะ กระแสไฟฟ้า ลักษณะหน้าตาวงจรที่เราจะใช้กันก็เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ต่อกับตัวต้านทานอันหนึ่งแบบนี้นะคะ R ตัวนี้เราใช้เป็นค่าคงที่ ความต่างศักย์เรา vary ได้จากกฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้าเราอยากเปลี่ยน I ทำไงคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยน I เราก็เปลี่ยน V โดยให้ตัวนี้เป็นค่าคงที่ เรามาดูของจริงกันนะคะกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ต่อกับสวิตช์นะคะ แล้วก็ต่อกับตัวต้านทาน ห้าสิบหก โอห์ม แล้วด้านนี้ก็จะมีกระแสไหลในวงจร เมื่ออาจารย์เพิ่มค่าความต่างศักย์นี้ขึ้นเรื่อยๆ กระแสไฟฟ้าในวงจรนี้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ รู้ได้ไง อาจารย์ก็เอารูนี้ไว้เพื่อจะวัดค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรนะคะ เราก็ต้องต่อกับแอมมิเตอร์ เอาแล้วนะคะ เมื่อเราต่อแอมมิเตอร์ใส่เข้าไปในวงจร เราจะวัดว่าในวงจรนี้มีกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ เราเริ่มต้นจากปุ่ม ดี ซี Power Supply ให้อยู่ซ้ายสุดนะคะ แล้วก็มิเตอร์ของเราก็ชี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์ เมื่อไม่มี ตัวนี้ ตัวนั้นย่อมไม่เกิดนะคะ เมื่อไม่มีตัวนี้ ตัวนั้นย่อมไม่เกิด เมื่อมี เมื่อมีตัวนี้ เอาละค่ะ เริ่มเปิดใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมคะ พอเริ่มมีตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็เกิด เห็นไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ แอมป์ เห็นไหมคะ เราก็ย้ายมันไปอยู่ในย่านมิลลิแอมป์ มันจะได้อ่านง่ายๆ เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ไม่มาซะงั้น กลับไปอยู่ในย่านแอมป์เหมือนเดิม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม แอมป์นะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้น แปลว่ากระแสไฟฟ้าที่วิ่งในวงจรก็ต้องมากขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มาลองปรับตัวนี้ แล้วก็สังเกตค่าที่แอมมิเตอร์นะคะ ว่าค่ามันสูงขึ้นด้วยหรือเปล่า เอาละ ค่อยๆปรับขึ้น เห็นไหมคะ น้อยสุดเมื่อกี้คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม มากที่สุดเท่าไหร่ มากที่สุดเมื่อเราปรับ ดี ซี power supply มาอยู่ขวาสุด ได้กระแสไฟฟ้าสูงสุดในวงจรก็คือ ศูนย์จุดสามสองสาม แอมป์ เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าน้อยที่สุดคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ค่ามากที่สุดคือ ศูนย์จุดสาม นะคะ เอาละ เมื่อได้วงจรแบบนี้แล้ว งั้นแปลว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรเราสามารถควบคุมได้ เราก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านเส้นลวดตัวนำมาที่ขดลวดของเรา รูนี้ต่อไว้ก็คือ ห้าสิบ พันไว้คือ ห้าสิบ รอบ ห้าสิบ รอบตรงไหนคะ ขดลวด อยู่ตรงนี้ค่ะ ขดลวด ฟลืด ขดลวดของเรามีลักษณะเป็นวงกลม สามารถวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้นะคะ เมื่อเราใส่กระแสไฟฟ้าให้กับขดลวด จะเจเนเรตให้เกิดสนามแม่เหล็ก ถูกไหมคะ ขนาดของมันเท่าไหร่ก็ไปคำนวณเอา ส่วนทิศทางของเขาก็ดูจากกฎมือขวา ถ้าสมมุติว่าเราให้กระแสไฟฟ้าวิ่งมาด้านนี้ เราก็กำมือไว้ด้านนี้ สนามแม่เหล็กก็จะชี้ไปด้านนี้ค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเราให้กระแสไฟฟ้าวนกลับทางด้านนี้ กดมือขวาค่ะ ชี้มันก็จะสนามแม่เหล็กก็จะชี้ออกมาด้านนี้ ถ้ามีสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดนี้ สนามแม่เหล็กนี้ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมันจะแรงกว่าสนามแม่เหล็กโลก เพราะสนามแม่เหล็กโลกเรนจ์มันนิดเดียว นิดเดียวค่ะ แล้วก็สนามแม่เหล็กที่เราสร้างขึ้นจากขดลวดตัวนี้ ขนาดของมันมากกว่า เพราะฉะนั้นเข็มตัวนี้มันจะเบนไปตามทิศของสนามแม่เหล็กที่เราสร้างขึ้น แต่มันจะเบนไปเท่าไหร่ มันก็ต้องเป็นผลรวมของสนามแม่เหล็กโลกกับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากขดลวด ถูกไหมคะ เพราะณตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนี้มันมีทั้งขนาด สนามแม่เหล็กมันมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง อาจารย์ก็อยากให้พวกเราสังเกตเข็มที่อยู่บนขดลวดนะคะ ตอนที่เราป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไป เอาละนะ อาจารย์จะเริ่มเปิดแล้วป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไป สังเกตอะไรไหมคะ เราใช้ความต่างศักย์น้อยที่สุดนะคะ เราจะเห็นเข็มมันเบนไปนิดนึง ถูกไหมคะ เมื่ออาจารย์เพิ่มความต่างศักย์ตรงนี้ ก็หมายความว่าอาจารย์กำลังเพิ่มกระแสไฟฟ้าที่ให้กับขดลวด ดูนะคะว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไง ขณะเดียวกันเราก็ดูมิเตอร์ด้วยว่าเราเพิ่ม I ไปเท่าไหร่นะคะ เมื่ออาจารย์เพิ่ม I มากขึ้น เห็นไหมคะ ขดลวด เอ้ย เข็มทิศของสนามแม่เหล็กมันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ อาจารย์วนกลับมาที่เดิมนะคะ อาจารย์ลดมันลง ให้มาอยู่ที่ขอบซ้ายสุดนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์เปลี่ยนทิศทางของกระแสไฟฟ้า ปุ๊บ สังเกตเข็มไหมคะ เข็มมันจะเบนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ในทิศทางตรงข้าม เมื่ออาจารย์เพิ่มกระแสในการให้ไปด้านนี้ จะเห็นว่าเข็ม มันก็จะค่อยๆเบนไปด้านนี้ ด้านนี้ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ ทีนี้เราก็เริ่มคำนวณค่าสนามแม่เหล็กที่ได้จากกระแสไฟฟ้าที่เราใส่ในขดลวดนะคะ เริ่มต้นจากการตั้งแกนก่อนเลย ปื๊ด ปื๊ด มองเห็นใช่ไหมอ่าอาจารย์สมมติให้นี่คือแกน x ด้านนี้คือแกน y และด้านนี้คือแกน z ขดลวดของเราวางตัวอยู่ในระนาบ y z นะ แล้วเราก็จะหาสนามแม่เหล็กที่จุด P ว่าตรงนี้มันมีค่าเท่าไหร่ ขดลวดที่วางอยู่ตรงนี้ เห็นใช่ไหมคะ อาจารย์สมมุติให้ กระแสไฟฟ้ามันไหล มาด้านนี้ ฟืดกระแสไฟฟ้าไหลมาด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอาจารย์ก็ให้เป็นสัญลักษณ์เป็น ดี แอล ใดๆ ดี แอล ใดๆตัวนี้มันก็จะต้องส่งอิทธิพลจากตำแหน่งที่กระแสไฟฟ้าไหล มายัง จุด P ของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ unit vector ด้านนี้ก็จะเป็น unit vector r ฝั่งด้านนี้ แล้วระยะ r ก็คือระยะจากมุมนี้ถึงจุด P สิ่งที่เรามองเห็นคืออะไร อ๋อ เราเห็นสามเหลี่ยมพิทาโกรัสที่มีด้านนี้ยาว x ด้านนี้ยาว y อ่า ยาว y เนี่ยเราก็บอกว่าวงของเราเนี่ยมันมี มันเป็นวงกลมรัศมี a อาจารย์ก็เปลี่ยน y ตัวนี้ไปเป็นรัศมี a ใดๆ เมื่อเราลบ background ออกให้หมดนะคะ ก็จะเหลือแค่วงขดลวดของเรา ตอนนี้เราพิจารณาขดลวดแค่วงเดียวนะคะ ขดลวดนี้เราให้กระแสไฟฟ้าไหลในขดลวด อาจารย์สมมติให้ไหลมาด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้น I ที่มันวิ่งมันก็จะวิ่ง ไปทางเส้นลวดตาม ดี แอล ด้านนี้นะคะ แล้วมันก็จะส่งอิทธิพล มายังจุด P ตามทิศของ unit vector r นะคะ ให้นี่เป็นระยะ r ใดๆ จนถึงจุด P นะคะ แล้วก็ระยะจากจุด origin มาตามแนวแกน x จนถึงจุด P แล้วก็ให้ระยะนี้เป็นระยะ x นะคะ แล้วก็ส่วน y นี้ก็จะเป็นรัศมีของขดลวดพอดี อาจารย์ก็กำหนดให้มีค่าคงที่เป็น a ใดๆ ในรูปเราเห็นอะไรคะ เราเห็นสามเหลี่ยมพิทาโกรัสนะคะ เห็นอะไรคะ r ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก x ยกกำลังสอง เราก็เขียน unit vector r ได้ด้วย vector r หารด้วยขนาดของ vector r จำได้ใช่ไหมคะ vector r ของเราก็คืออะไร ก็คือเวกเตอร์จุดเริ่มต้นด้านนี้ใช่ไหมคะ ลบ ay บวก xi นะคะ เราก็จะได้เป็น xi ลบ a j ถูกไหมคะ หารด้านล่างขนาดของเวกเตอร์ r ก็คือ square root ของ x ยกกำลังสองบวกด้วย a ยกกำลังสองเก็บไว้ในใจนะคะ จากกฎของ Biot Savart นะคะ อ่า เราจะหาสนามแม่เหล็ก B เท่ากับมิวศูนย์ส่วนสี่พาย integrate เลย integrate อะไร I dl cross r หารด้วย r ยกกำลังสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเวกเตอร์ dl cross กับเวกเตอร์ unit vector r นะ สมการนี้เราก็จะได้ b เท่ากับมิวศูนย์ส่วนสี่พาย เราก็เคย cross vector กันมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเวกเตอร์ dl cross กับ unit vector r มันก็คือขนาดของเวกเตอร์ L คูณกับขนาดของ unit vector r แล้วก็คูณด้วยอะไรคะ ไซน์มุมระหว่าง L กับ R อยู่ตรงไหนคะ มุมระหว่าง L กับ R L ของเรามาด้านนี้ เห็นไหมคะ R ของเรามาด้านนี้ มุมของเขาก็คืออยู่ตรงนี้ เขาทำมุมกัน เก้าสิบ องศา เก้าสิบ องศาพอดีนะคะ หารด้วยด้านล่าง R ยกกำลังสอง R ของเราเป็น R ยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก x กำลังสอง เพราะฉะนั้นฝั่งด้านนี้เราก็เอา A ยกกำลังสองบวกด้วย R บวกด้วย x ยกกำลังสองมาได้เลย อ่า ทีนี้พจน์นี้ค่ะ unit vector r มีค่าเป็น หนึ่ง หน่วย ไซน์เก้าสิบ ก็มีค่าเป็น หนึ่ง เหมือนกัน เพราะฉะนั้น dl เล็กๆ เราก็ integrate มาเลย ถ้าในระบบนี้เราให้กระแสไฟฟ้าคงที่ เราก็พิจารณาเฉพาะ dl ก็คือรูปร่างของขดลวด ซึ่งมันเป็นวงกลมอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากสมการนี้เราก็เลยเขียนได้เป็นมิวศูนย์ส่วนสี่พาย integrate I dl หารด้วย a กำลังสองบวกด้วย x ยกกำลังสอง ทีนี้เรามาดู dl เล็ก dl เล็กๆ ที่ทำให้เกิด dB ณ จุด P นะคะ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ถ้าเราลองใช้กฎมือขวา เอา สี่ นิ้วแทนทิศทางของ dl cross กับ unit vector r นิ้วโป้งเราจะชี้ทิศของสนามแม่เหล็ก ณ จุด P เราจะเห็น dl ของเรามาด้านนี้ dr ของเรามาด้านนี้ เห็นไหมคะ อาจารย์ย้ายเวกเตอร์ dl กับ unit vector r มาด้านนี้ ถ้าเรา L cross R เราจะเห็นอะไร เราจะเห็น dB เกิดขึ้นในทิศทางนี้ ถูกไหมคะ แล้วถ้าเราย้ายแกนมาอยู่ตรงนี้ด้วย มันก็จะทำให้เราเห็นชัดขึ้น เห็นอะไรชัดขึ้น เห็น dB ที่อยู่ตามแนวแกน x ฝั่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็เห็น dB ที่อยู่ตามแนวแกน y โอเคไหม ตรงนี้อาจารย์ก็เขียนเป็น dbx ด้านนี้อาจารย์ก็เขียนเป็น dby อ่า ทีนี้ dl ของเรามันเป็นรูปร่างวงกลม มันก็จะสร้าง dB ที่เป็นวงกลมเหมือนกัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมี dB ที่อยู่ด้านล่างก็มี dB ที่อยู่ด้าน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 บนกับด้านล่าง ถ้าเราดูจากสมมาตรของเส้นลวด มันก็จะทำให้เราเห็น dby ด้านบนด้านล่างบวกลบ บวกกันแบบหักล้างพอดี เราก็จะเห็น dbx เท่ากับ db cos ของมุมเซตา มุมนี้อยู่ตรงไหน มุมนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เซตา เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาดูต่อกันว่า dB ตามแนวแกน x ที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะคะ จาก d b ตามแนวแกน x ที่เหลืออยู่นะคะ มันก็ได้จากอะไร dB cos theta ตาม unit vector i โอเคไหมคะ อ่ะ dB ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ mu ศูนย์ i หารด้วยสี่ pi นะ integrate dl แล้วก็ข้างล่างเป็น x กำลังสองบวกด้วย a ยกกำลังสอง แต่ทีนี้มันมีพจน์ของ cos theta ด้วยจากรูป ถ้ามุมเซตาอยู่ด้านนี้ ฝั่งด้านมันเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ จากรูปตรงนี้นะเราสามารถเขียน cos theta ได้เท่ากับอะไร ด้าน a เห็นไหม หารด้วย x กำลังสองบวก a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสมการนี้อาจารย์ก็ต้องคูณด้วย a หารด้วย x กำลังสองบวก a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองเหลือได้อะไรล่ะทีเนี้ย ก็จะได้เป็นมิวศูนย์ i หารด้วยสี่พาย integrate a dl ข้างล่างเป็น x กำลังสองบวก a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองเราก็ไป integrate พจน์นี้มานะคะว่าได้เท่าไหร่ อาจารย์ก็ integrate ละ มันก็จะได้ค่าเท่ากับ อ่ามิวศูนย์ i ค่าคงที่หารด้วยสี่พาย ตลอดการ integrate a dl a เปลี่ยนไหม a ไม่เปลี่ยน a เป็นค่าคงที่ยกออกมา integrate x กำลังสองบวก a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็ต้องยกออกมา เหลืออะไร integrate dl integrate dl ก็ integrate ล้อม sum dl เล็กๆ รอบวงก็เป็นอะไร เฉพาะพวกนี้เป็นเส้นรอบวง มีค่าเท่ากับสอง pi a แน่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น db ตามแนวแกน x ของเราก็จะเหลือเป็นมิวศูนย์มิวศูนย์ i a หารด้วยสี่ pi x กำลังสองบวก a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองคูณอยู่กับสอง pi a เห็นอะไร หน้าตาดูดีเชียว แล้วก็อันไหนหารกันได้ก็หารอะไรคูณกันได้ก็คูณนะคะ ก็จะเหลือเป็นมิวศูนย์ i a ยกกำลังสองด้านบนใช่ไหมหารด้วยข้างล่างเหลือเป็นสองคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสอง integrate มาแล้วได้ bx อ่าตามไหนตาม unit vector i ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าขดลวดของเรา อันนี้มันมีอยู่ n รอบ เมื่อกี้ในการทดลองเราก็ใช้ ห้าสิบ รอบ แต่ละรอบก็จะส่ง dB เล็กๆ มาที่จุด P เพราะฉะนั้น B ตามแนวแกน x ของขดลวด n รอบ ก็จะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ n คูณไปเลย i a ยกกำลังสองหารด้วยสองของ x ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองตาม unit vector i อ่ะทีนี้มาดูรูปนี้กัน ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนจุด P ณตำแหน่งนี้ มาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ เราจะเห็นอะไร เราก็จะเห็นสนามแม่เหล็กที่อยู่ณจุด origin กึ่งกลางของขดลวด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากสมการนี้ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าอาจารย์ย้ายจุด P มาอยู่ที่ตรงกึ่งกลางขดลวด อาจารย์ก็จะได้ B ตรงจุดกึ่งกลางขดลวด เมื่ออยู่ตรงกึ่งกลางขดลวด พจน์ไหนมีค่าน้อยลง พจน์ x ใช่ไหมคะ สั้นลงไปสั้นสั้นสั้นลงไปเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้ x มีค่าเท่ากับอะไร x มีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะ ถ้าพิจารณาสมการนี้ค่ะ เมื่อ x เท่ากับศูนย์จะได้สนาม B ณ จุดกึ่งกลางขดลวดได้เท่าไหร่ เราก็แทน a เท่ากับศูนย์เข้าไป โอ้ แทน x เท่ากับศูนย์เข้าไป ใช่ไหม เราก็จะเหลือเป็น b ที่ x เท่ากับศูนย์ก็จะเหลือ มิวศูนย์ i n ข้างบนเหลือ a ยกกำลังสองหารด้วยสอง x เท่ากับศูนย์เหลือ a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองได้อะไรคะ ได้มิวศูนย์ i n ส่วนด้วย สอง a เห็นอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คืออยากได้ b เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับใส่ i มากไหม ถ้าใส่ i มาก b มาก ถ้าใส่ i น้อย b น้อย จำนวนขดลวดที่ใส่เข้าไปกี่ขด ถ้าใส่เยอะ มันก็เริ่มมีรูปทรงเปลี่ยนไป ถ้าควบคุมรูปทรงได้จะใส่ n เท่าไหร่ก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้า b ถ้า a มากขึ้น หมายถึงขดลวดมันวงใหญ่ สนามแม่เหล็กที่ได้ก็จะน้อย ถ้าขดลวดมันวงเล็ก สนามแม่เหล็กที่ได้ มันก็จะมาก เพราะฉะนั้นก็ออกแบบ A ให้เหมาะสมว่าอยากได้ใช้ B เท่าไหร่ ถูกไหมคะเอานะคะ คลิปนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นเราสามารถควบคุมได้ เราควบคุมอะไร เราอยากได้สนามแม่เหล็ก เราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป เราควบคุมปริมาณของกระแสไฟฟ้า เราควบคุมจำนวนขดลวด เราควบคุมขนาดของขดลวดได้ เราใส่ เราเป็นคนทำ เราทำให้มันเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น นี่คือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราเริ่มทำได้แล้วนะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงนี้จะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไร ซึ่งเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ